สวัสดีนะครับพี่น้องนะครับ โชคดีช่างตั้มกับพอลี่มานะครับ
ค่ะ
เราก็จะมาได้แหละพี่น้องมันว่าเราก็ขอ
คือช่วงนี้เราเรา
เราเคลียร์งานจบแล้วนะพี่น้อง
ใช่เราตอนนี้เราไม่มีอะไรกังวลแล้วเพราะว่าตอนนี้ควายเราก็ปล่อยปล่อยทุ่งแล้วเนาะค่ะ
อืม
แล้วก็มีคนดูแลนะคะก็เลยช่วงนี้ก็ไม่มีงานอะไรนะ
อืม
พี่มากับข่าวดีเนาะ
ดีมากครับดีเนาะครับผม
<laughs> พี่น่ะอลงกรณ์ตอนแรกหนูไม่รู้ว่า
มันติดปัญหาตรงไหน
ติดปัญหาตรงไหนพอดีมาวันนี้ก็ได้คุยกับลุงแล้วก็ป้าแตนเนาะว่าเอ้าทำไมยังยังไม่ได้ปูตัวหนอนนะคะก็บอกว่า
อืม
ติดที่ทรายนะคะ
อืม
ถ้าจะ ถ้าจะสั่งทรายแบบทีละคิวสองคิวตามร้านวัสดุก่อสร้างมัน
มันเพลง เพลงแล้วก็ไม่เต็มคิวอีกพี่น้อง
แพงแล้วก็ไม่เต็มคิวได้น้อยนะคะ
เพราะว่าอันอันอันนี้นะเราช่างขึ้นตาช่างเลยนะพี่น้องเนาะ
อืม ค่ะอ่ะ
เขาก็จะคำนวณคิวออกมาเลยนะครับกี่คิว
แล้วก็เลยอ๋ออ่าแสดงว่าปัญหามันอยู่ที่ทราย
อืม
ก็เลยถามว่าแล้วป้าได้สั่งกับใครหรือยังป้าเลยบอกว่าสั่งไปแล้วแล้วก็มาจำกับเขาไปแล้วแต่ว่าทีนี้เขาโทรมาบอกว่าเขาวิ่งมาไม่ได้เพราะว่าเขาไม่กล้าวิ่งข้ามจังหวัด
อืม อืม
นะคะ
อืม
แล้วหนูก็ถามว่าแล้วที่สั่งกับเขาอ่ะคิวเท่าไหร่อืมราคายังไง นะแล้วพอป้าพูดให้ฟังมันตกคิวละห้าร้อยพี่น้องคอยเลยว่า
<laughs> มันขึ้นไปขึ้น
โอ้ยถ้าสมมุติว่าคิวละห้าร้อยนะมันแพงแพงเท่าๆกับที่ไปซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างถ้าเราจะซื้อมาเป็นพวงแล้วคิวละห้าร้อยเนี่ย มันโอ้ยไม่ซื้อดีกว่าพี่น้องอืมเลยเลยบอกว่าหนูหนูมีเอ่อหนูมีคนรู้จักที่วิ่งทรายอยู่นะคือเพื่อนเพื่อนกันเพื่อนกันที่ที่เคยวิ่งดินด้วยกันนี่แหละเขาก็มีวิ่งวิ่งทรายวิ่งอะไรอย่างนี้นะอืม
อืม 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 เลี้ยงพ่วงเขาเจ้าของเอ่อเจ้าของท่าทรายพี่น้อง
อืมวิ่งวิ่งเป็นเอ่อเจ้าของท่าทรายที่สกลนครนะ
อืม
ก็เดี๋ยวลองลองคุยลองคุยกับเขาดูไหมป้าว่าราคามันเท่าไหร่เออป้าก็บอกลองคุยดูคือเอาไม่เอาเราก็เราก็สอบถามไปก่อนให้มีตัวเลือกพี่น้องอืมให้มีตัวเลือกว่าเอออันไหนดีกว่ากันอะไรเงี้ยคือพอลี่จะเสนออย่างนี้เอ่อตอนแรก
อืม อืมสอบถามไว้ก่อนเปรียบเทียบกันดูนะพี่น้อง อืม ถ้าเจ้าไหนถูกกว่าเราก็เอาเจ้านั้นให้
ทีนี้ ใช่ อันไหนดีกว่า อันไหนถูกกว่าก็
อืม
เราก็เลือกตัวนั้นใช่ไหมล่ะ เออก็โทรไป
อืม
แล้วทีนี้อ่า ทางทางของเราอ่ะเขาบอกว่า เอ่อพ่วงหนึ่งอ่ะ ราคาอ่าหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยมันจะตกที่คิวละสองร้อยห้าสิบซึ่งมันถูกกว่าที่ป้าแตนไปติดต่อครึ่งต่อครึ่งป้าแตนไปติดต่อคิวละห้าร้อยใช่ไหมอืมก็เลย
อืม
เออแล้วแล้วป้าแตนจะตกลงยังไง เนาะตอนนั้นเพราะว่าคุยราคากันแล้วก็ป้าแตนเลยบอกว่าถ้างั้นก็สั่งมาเลยสั่งมาเลยแล้วเอ่อเดี๋ยวป้าจะไปยกเลิกตัวนั้นนะคะค่ะก็เลยโอเคตกลง
อืม
ตกลงว่าจะเอากับเจ้าเจ้าอ่าของ ของเพื่อนเราเนาะอืมก็โทรไปน้องเขาตอนแรกน้องเขาบอกว่าจะมาช่วงบ่ายนะเพราะว่าเขามีคิวมี
อืม อืม ไปส่งที่ช่างค้อ
เอ่อมีคิวที่สร้างคอแล้วทีนี้เราก็บอกว่าเอ่อมาตอนไหนก็ได้แต่อยากอยากได้เร็วเพราะว่างานมันไม่เดินเพราะรอแค่ทรายนะ
อืม อืม ครับ
น้องเขาเลยบอกว่าน้องก็โทรโทรมาอีกรอบนึงบอกว่างั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวผมไป ไปเอ่อคิวเช้าให้พี่เลยแล้ว
อืม
เอ่อที่สร้างคอผมจะไปช่วงช่วงช่วงบ่าย
อืม
นะคะก็เลยจะได้คิวเช้าพรุ่งนี้นะคะค่ะ ก็ถือว่าโอเคตกลง
อืม
คือจบปัญหาตรงนี้ไปนะคะก็ได้ทรายมาแล้วก็สามารถ ต่อตัวหนอนได้เลยนะคะค่ะ
ปรับปรับระดับ
อืมปรับระดับแล้วก็สามารถต่อตัวหนอนได้เลยนะก็ถ้าไม่พอถ้ามาพ่วงหนึ่งแล้วยังไม่พอก็
ครับ แล้วก็สั่งใหม่
สั่งใหม่นะคะ
ครับ ก็
ค่ะ
standby รออืม
<laughs>
ไม่มีปัญหานะครับจัดให้
ค่ะ
ขาดเหลืออะไรไม่พอจัดให้พี่น้องนะครับ อืม เรามาเราก็ได้รู้เลยพี่น้องเนาะว่าเอ่อ เกิดอะไรขึ้นนะพี่น้องเนาะ
ค่ะถ้าถ้าเราอยู่ที่นู่นคือเออเราก็ไม่ทราบปัญหาเนาะเออทำไมมันช้าจังทำไม
อืม
อ่ะ เป็นอะไรทำไมยังไม่
อืม
ยังไม่ทำอะไรอย่างนี้เนาะอืมแล้วพรุ่งนี้ก็ป้าก็จะไปสั่งสั่งตัวหนอนเพิ่มนะคะเพราะว่า
อืม
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนมามาด้วยนะคะเรื่องตัวหนอนเนาะ
อืม
ค่ะ ช่างตั้มปูตัวหนอนได้ใช่ไหมคะอุ้ยถ้าปูกระเบื้องได้ตัวหนอนนี่จิ๊บมากค่ะ <laughs> ถ้าปูกระเบื้องได้ตัวหนอนนี่จิ๊บมากค่ะ ค่ะ
ตัวนอนเนี่ยโอ้พี่น้องเนาะ
แค่ เราแค่เอ่อต่อต่อกันเฉยๆนะคะอืม
เอามาต่อกันเฉยๆพี่น้องเนาะ อืม ปูกระเบื้องยากกว่าเยอะพี่น้อง ถ้าเราจับระดับอะไรได้มันก็ได้แล้วแต่เราจะเอารูปแบบไหนแบบนูนแบบโค้งได้หมดพี่น้อง แล้วแต่เราจะเลือกเอาพี่น้องตัวหนอนเนาะ อืม
ก็ถ้าถ้าในเรื่องของอัน คือ ในเรื่องของแต่ละเรื่องน่ะอ่าทำไมทำไมถึงไม่ถามเราทำไมถึงอะไรคือป้าเขามีความเกรงใจลุงพลกับป้าแตนก็มีความเกรงใจเหมือนกับว่าถ้าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่ไม่อยากจะมารบกวนอะไร
อืม
อย่างเราแบบนี้นะถ้าเราไม่มาก็เขาก็เขาก็ไม่ได้เล่าให้ฟังนะค่ะว่าเป็นยังไงเนาะอืม
อืม
วันนี้นอนที่ เอ่ออำเภอบ้านม่วง
บ้านอำเภอบ้านม่วงพี่น้องนะครับ
นะคะอยู่ใกล้ๆนะ
อยู่ใกล้ๆนี่แหละ ขับรถแป๊บเดียวพี่น้อง
คะ ก็ยังมีอุ้ยพอมาถึงแล้วยังมีอะไรที่ยังไม่เสร็จเยอะมากนะคะตอนแรกเราคิดว่าจะอยู่กันแค่สองสามวันเนาะอืมแต่พอมาดูแล้วคือมันไม่มีอะไรที่เสร็จ
อืม อืม
เสร็จหลายอย่างมาก
อืม
นะคะพี่น้องก็คงต้องอยู่เป็นอาทิตย์
อืม เพราะอะไรมันไม่คนทำมันก็ไม่เป็นเนาะพี่น้องเนาะอืม
อืมก็มีแต่ลุงเนาะอืม
อืม ลุงก็โอ้เหนื่อยนะผมว่าเนาะอืม
ค่ะพี่ติ๊กกี้จะ save เงินครึ่งต่อครึ่งคือเงินที่เงินที่ป้าจะต้องจ่ายพ่วงหนึ่งที่ที่ป้าสั่งน่ะป้าจะได้สองพ่วงเลยนะลดอ่าค่าค่าค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะ
อืม
เนาะมันก็จะเหมือนกับว่า สั่งกับเรานะได้สองพ่วงแต่ว่าถ้าสั่งกับทางนู้นได้แค่พ่วงเดียวเพราะว่าราคามันครึ่งต่อครึ่งเลย
อืม
นะคะก็ ก็โอเคเนาะอืม
อืม
ป้าก็ป้าก็เลยบอกว่าโอ้ยสงสัยสงสัยองค์ปู่รอพอลลี่กับช่างตั้มมาถึงได้ทราย <laughs> โอ้เราก็รู้สึกโอ้ยตื้นตันใจดีใจเนาะเออสงสัยองค์ปู่รอเราจริงๆ
อืม
<laughs> เตะเขาโกเจ้าของ <laughs> อืม ขอเลขด้วยนะน้องคืนนี้พี่พี่ธนกิจ
เออพี่น้องเอ้ย
เอออย่างนี้
ถ้า ถ้าเสร็จนี่ได้แน่นอนเลยพี่น้องเอ้ย หลวงปู่ให้ตลอดนะพี่น้องเนาะหรือว่าใครจะเอาเป็นหรือเปล่า
อืม
ผมก็บอกตลอดนะพี่น้องเนาะแต่
อืม
เอฟ ซี ไม่ได้เอาหูใส่เลยเนาะ ไม่ได้เอาหูตรงนะแม่พี่น้องบอกดู
เอฟ ซี ด่า เอฟ ซี
โอ้ยให้เลยเนาะเอาบอกแล้วบัดบ่ซื้อน้ำเฮาเว้ยประถามเฮาผัดว่าอืม
บอกให้ด้วยพี่ติ๊กกี้ว่าว่าเนย
บอก
งวดเมื่อกี้นั้นบอกอัน
เจอหาหา
อ่า หาสองสี่
หาสองสี่
นี่เอาอยู่ในหันละสองสี่สองหาละละมันว่า
อืม เออก็บอกอยู
เอาอ่ยู่มันหักอั้นนะเมีย
อั้นก็ซื้อโลดพี่น้องไอ้หาซื้อหม่องบ่อั้นผู้
พี่อุ้ยอ่าคุยในไลน์คุยในในในไลน์เนาะอืมว่าอัน
อืม
เลขตั้มนะเลขตั้มนะมันมีใครเอานะ
ก็ เออข้อยก็ว่าสองสี่สองห้ามันก็บ่ได้หลายโตเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้ทุกคนดู
ค่ะ
เห็นบอกพี่น้องตอนเรายกองค์ปู่วันนั้นก็บอกก็ได้เป็นสองเป็นสามเนาะพี่น้องเนาะอืม
ค่ะ